สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวซีรีส์เกาหลีเรื่อง Our Movie นำแสดงโดยพระเอกหนุ่มนัมกุงมินที่มารับบทอีเจฮาประกบคู่กับนางเอกสาวจอนยอบินที่มารับบทอีดาอึม บอกเล่าเรื่องราวของพระเอกผู้กำกับภาพยนตร์กับนางเอกนักแสดงสาวที่เหลือเวลาไม่มาก เป็นเรื่องราวของอีเจฮาพระเอกหนุ่มที่เป็นผู้กำกับชื่อดังมีชื่อเสียงตั้งแต่กำกับภาพยนตร์เรื่องแรกทำให้ทุกคนรอคอยผลงานชิ้นที่สองของเขาอย่างใจจดใจจ่อ แต่เขากลับไม่มีผลงานอีกเลยตลอดห้าปีเพราะกลัวว่าผลงานชิ้นที่สองจะไม่ดีเท่าผลงานชิ้นแรก แต่แล้วเขาก็ได้บทภาพยนตร์เรื่องใหม่มาเรื่องหนึ่งชื่อเรื่องว่ารักบริสุทธิ์ซึ่งเป็นผลงานที่พ่อของเขากำกับตอนยังมีชีวิตอยู่ ด้วยความที่เป็นเรื่องที่เล่าเกี่ยวกับผู้ป่วยระยะสุดท้ายเขาจึงต้องปรึกษากับหมอในเรื่องนี้ซึ่งหมอที่เป็นที่ปรึกษาให้เขาก็ได้แนะนำให้เขาได้รู้จักกับอีดาอึมนางเอกของเรื่องที่เป็นผู้ป่วยระยะสุดท้าย ต่อมานางเอกก็ได้มาร่วมแสดงในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย ทั้งคู่เลยตัดสินใจทำโปรเจกต์นี้ด้วยกัน เป็นแนวเมโลดราม่าที่ดูแล้วอินมากสามารถรับชมได้ทาง Viu ค่ะ